สเปซอยู่นะ
มันได้ที่แบบพอดีนะแม่ห้ามเดินผิด
ได้เราต้องข้ามนะได้อุ้ยกูรู้อย่างนี้ก็ได้กูแบ่งของมา ขับเขาอยู่เหรอ
สเปซในทวิตนะ
ไงครับคุณสบายดีไหม
ได้อยู่แม่
เกลียดที่
ใช่จำกัดของน้องออมเล็ตก็คือฝั่งคนต้องเลี้ยวซ้าย
โอ้ยพี่ฟ้าเลยเหรอ
ไม่บายไม่กลับ ใครอยู่ที่เนี่ย
ไปใครจับเลยมันไว้
สวัสดี
ห้องพี่ฟ้าคือยิ่งกว่าหนูอีกนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
ออมเล็ตนะคะ
พี่ไม่ให้วางอะไรเลย
หนูจะรีบพูดว่าเดี๋ยวหนูจะอาบน้ำไปหาพี่แล้ว
จริงเหรอ
ใช่
ดีใจจุงมาเจอกันนะ
หนูเปลี่ยนสีผมแล้วนะคะ
แล้วถ้าเควสมา
เห็นแล้ว
แต่งหน้าที่แบบถ้าคุณเครื่อง
แต่อยากเห็นของจริง
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูไปหา
ถ้าแต่งหน้าพี่อ้วนเข้าไม่ได้
แป๊บนึงนะ
ได้
ทุกคนฉันอยากบอกว่าเธอ สั่งเสื้อในไลน์แอดแดดเดียวนะไม่ใช่ support ทุกเธอทักกันไป ไลน์ support ทำไม
ที่ห้องคุณเท่าไหร่เนี่ย
เห็นงงมาก
หมดไฟในการเรียนแต่ยังไม่หมดไฟในการจีบพี่ฟ้า
นั่งอยู่ในเมืองนะแต่นางแบบอันเนี้ย
อนาคตของชาติอิงฟ้าท่องไว้
พี่ฟ้าค่ะ
ไฟ
คุณมิ้วฝากถามว่า รองเท้าใส่เบอร์อะไรคะรองเท้าผ้าใบ แล้วก็ระหว่างกุชชี่หลุยลาลอง พี่ฟ้าชอบแบรนด์ไหนคะ
กุชิค่ะกุชิกุชิแกตกุชิแกต
เจ๊แดดคือหายแล้วแน่นอน
ประเด็นคือคุณมิ้วขอไมค์มาแต่มันไม่ขึ้นที่พวกหนู
ไม่ขึ้น
อ้าวแล้วมันไปขึ้นที่ใครอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
มันไม่ขึ้นเลยอะค่ะ
คุณมิวยังไม่เคยได้ขึ้นไอ้นี่เลยอ่ะทำไงเดียให้มันขึ้นได้อ่ะ
เอาเหรอ
งั้นเดี๋ยวต้องหา
แอดมินลองช่วยดูหน่อย
ได้ค่ะเดี๋ยวส่งคำเชิญไปหาคุณมิวดูค่ะเดี๋ยวลองดูว่าคุณ
พี่ฟ้าชอบ
ขอพูดกับน้องฟ้าแล้วก็เดี๋ยวจะลง
ตากแดดจนไหม้และค่อนข้างเกรียม
คุณแพรเดี๋ยวออมลงก็ได้ค่ะ เดี๋ยวออมไปอาบน้ำเตรียมตัวแล้ว
แล้วแต่งหน้า
เจอกันนะคะ น้องออม
เจอกันค่ะพี่ฟ้า
เจอกันค่ะออม
คุณแพรเจอกันค่ะ
เดี๋ยวไปลูบหัวนะ
ลืมกล้องไว้ที่บ้านพี่เต้าอ่ะ
พี่แดดค่ะ พี่แดดหายไวๆนะคะ คิดถึงพี่แดดจะตายแล้ว
เออเจอกันไปเจอกัน
โอเคค่ะ
ใช่คนมันเยอะบางทีมันจะค้างนะครับ มันก็จะชอบเป็นอย่างนี้แหละเหมือนคราวที่แล้ว
ขอพูดกับน้องอิงฟ้าแล้วก็จะลงแล้วครับ สวัสดีครับ น้องอิงฟ้า
สวัสดีครับ
<laughs>
แล้วลงเลยเหรอ สวัสดีแล้วลงเลยเหรอ
ไม่ใช่ครับ จะถามว่ามีคำถามจะถามว่า
พี่ซันขอ
แล้วถ้าเป็น
เพลงว่าแต่พี่สาวอะไรนะคะ
เป็นเด็กดีนี่จะได้รางวัลอะไรเหรอครับ
โฆษณาอยู่ผมไม่ได้ใช้
เย็นนี้มาเจอดิ
ไปครับกำลัง
เจอแล้วทวงต่อหน้าด้วยนะ
จริงจะจำพี่ได้ไหมอ่ะดูรูปพี่ไว้นะ
เจอแล้วทวงต่อหน้านะบอกชื่อไว้
ชื่อฟ้าครับ เนี่ยชื่อฟ้าจริงๆที่รูปถ่ายคู่กับน้องอิงฟ้านะครับ
ได้ บอกว่าเดี๋ยวเจอหน้าแล้วก็บอกว่าขอรางวัลเด็กดีหน่อยครับเนี่ย
อ๋อ
ถอดง่ายใช่ไหม
ฮะ
เพื่อนถอดง่ายใช่ไหม
อยากง่ายถอดขึ้นได้เลย
โอเคครับ
ว่าตาผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใด
ขอบคุณครับไปแล้วนะ
ไว้เจอกันค่ะ จะไปหาว่าตาผู้สา
ใครอยากจีบพี่ฟ้าไหมเอ่ยเดี๋ยวจะหาคนขึ้นมาจีบพี่ฟ้าแล้วนะ
วบ้านคุณอยู่ที่ใด
เออ ไม่มีบัคหลบเหรอมันตอนทำผมมันจะไม่ โดนเหรอ
เราลองยื่นไมค์ให้คุณมิวไหมอ่ะพีท
ไหนอ่ะ
พี่ฟ้าคะ
อืม
พี่ฟ้าคะ
ไม่ต้องใส่ก็ได้มันเป็นแบบ ไม่ถือหรอกเนาะ
ไหนน้องน้องเมื่อกี้ไปไหนนะน้องสกุลน้องสกุลยังอยู่ไหมคะ
พี่ไม่ถือ
น้องสกุลเรียกพี่ฟ้า
เพราะพี่เองก็ไม่อยากเห็น
แม่ออกจากแท็กซี่
เอาจริงปะ
อยู่ค่ะ
จะไม่ดู
ไม่เข้าใจทำไมคุณรักเขา
พี่ฟ้าคะ พี่ฟ้าคะ
ยังไม่เปิดไฟแต่
คะ
ถ้าวันนี้ไปเจองานแล้วพี่ฟ้ามองหน้าแป้งเฉยอะระวังเป็นลูกเขยแม่แป้งนะคะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเปิด
โอ้แป้ง
ฮะอะไรวะ
แป้งมาแรงมาก
ของแป้งแรงมากเลยนะ
ตาทำผม
มาแรงทุกดอก
เมื่อกี้แบบไหลสะเทือนเลยอะ
มันจะสวย
พี่ฟ้าคะ
ใช่ไหมปล่อยใจ
ถ้าพี่ฟ้าเป็นคนที่อ้อนหนูอ้อนเก่งนะคะพี่ฟ้าชอบไหม
หนู
อะไรนะคะ
หนูต้องทำให้ได้ค่ะพวกฉัน
ถ้าพี่ฟ้าชอบคนขี้อ้อนหนูอ้อนเก่งนะคะพี่ฟ้าชอบไหมคะ
โหดสุดแล้วแต่ทำมา
ชอบค่ะชอบคนเขี้ยว
แต่งหน้าดาวิกาบนเครื่อง แต่งหน้าทำผม แล้วมืดเขาห้ามเปิดไฟ ต้องแอบไปทำกันมุมๆอ่ะแล้วอยู่บนเครื่อง
ขอรางวัลลูกที่ดีด้วยได้ไหมได้สิทำไมจะไม่ได้ล่ะ
ไหนคุณมิ้วคุณมิวพิพีชส่งไปแล้วนะคำขออ่ะ
คุณมิวได้ไหมคะคำขอ
อยากเอารางวัลก็มาเอากับพี่
งมผงกันเลย
สงสัยวันนี้แถวยาวแง่แง่ ไปขอรางวัลกันหมดเลย
บ้านกันอยู่ที่ใด
ทำไมฉันไม่ได้รางวัล
ไม่พี่ซันไม่ควรจะได้อะไร
อ้าวแรงนะ เดี๋ยวคนนี้ต้องโดนแกงว่ะ คุณวันนี้แต่งตาฟ้าเลยนะ
ชอบวันเนี้ยชั้นล่างหนึ่งที่นั่งฟังทำงานอยู่ แต่อีกล่างหนึ่งแอบฟังพี่ฟ้าเจ้านายไม่รู้
สรุป ชุดสีชมพูใช่ไหม
ใช่
ชุดนั้นเลย
ใช่
อืม มีใครอยากจะขึ้นมาจีบพี่ฟ้าไหมเอ่ย เฮ้ยน้องคนนี้อ่ะ
แม่ถนัดไหมเนี่ย
คนนี้ก็น่า
ขนาด
แต่เชิญเชิญ
สบายนี่ชิว
เดี๋ยวให้คุณอะไรเนี่ยคุณแพลวใช่ไหมคุณแพลวอีกคนนึง อันนี้โปรไฟล์ตัวจริงใช่ไหมคะตัวจริงเหรอ
เอาแบบสวนสะดุ้ง
นี่สวัสดีค่ะคุณแพรว ใช่ไหมเอ่ยคุณแพรวหรือคุณอะไร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้โปรไฟล์ตัวจริงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คนไหนอ่ะ
อุ้ยเขาดาวเสื้อสีชมพูเนี่ย
โอ้ my god
แพรวพราวอีกแล้ว
จริงๆอยากคุยกับอิงฟ้ามานานแล้วนะแต่ว่าไม่เคยกล้ากด
มึง 129เลยเหรอ
ขึ้นเลยอะ
แต่
ลองสักครั้งหนึ่งก็เดี๋ยวจะกล้าขึ้นเองค่ะ
UOB อะไรดูหมดเลย
สิ่งเดียวที่
อิงฟ้ามีคนดูแลหรือยังคะตอนนี้
เดือนเก้า
ดูแลยังไงคะ
ต้องมี ทุกแอป
ถ้ายังไม่มีจะขออนุญาตพี่แดดช่วยดูแลอิงฟ้าค่ะ
เพราะว่าแต่งแล้ว
โอ้ยเกรงใจ
เพราะแต่งแล้ว จะไม่โป๊
เออมันจะดูสวย
ขอแค่แบบกำลังใจในการทำงานแต่ละวันก็พอแล้วค่ะ
จริงๆก็ให้ไปทุกวันเลยนะไม่รู้ถึงหรือเปล่า
ถึงดิทำไมไม่ถึงอ่ะ
โอ้
แต่ยังไม่เคยเจอตัวจริงเลยอ่ะว่าจะไป วันคอนเสิร์ต
วันนี้มาไหมคะ
วันนี้ไม่ว่างเลย แต่คอนเสิร์ตไปแน่นอนซื้อบัตรแล้ว
ได้เลยค่ะ รอเจอนะ
ถ้าเจอแล้วจะทักว่าไงอ่ะ
ฮะ
ถ้าเจอแล้วจะทักยังไงถึงจะจำได้
บอกว่า คุณแพคุณแพรวที่สวยๆอ่ะ
ทักแล้วก็เจอแล้วให้พูดภาษากระต่ายเหมือนฉันสอนชาลอตเมื่อวาน ภาษากระต่าย
สวัสดีค่ะคุณมิ้ว
ฮัลโหล
เขาปล่อยให้อยู่
มันทำแบบนี้หรือเปล่าอันนี้ได้ยินเสียงปะ
หลายตัวเลยเหรอ
ได้ยินแล้วค่ะ
ฉันไม่เคยลงไปห้องข้างล่าง
คุณอิงใส่รองเท้าไซส์ไหนคะ
อยากไปไหนก็ไป
อะไรนะคะ
อิงฟ้าใส่รองเท้า
ก็ไม่ไปไหนนะ
ปล่อยใจ
ไม่รู้รองเท้าผ้าใบเขาต้องเขาดูกันยังไงอะเบอร์อะ ไม่เขาดูเบอร์
มิวมีอะไรมิวมีอะไรจะบอกมีอะไรจะบอก
ว่าอะไรคะ
เบอร์กันแบบ
วันนั้นที่ไปดูไลฟ์สดอะ
ผีกระเด็นล่วงแม่เอ้ยโทษที
อะไรร่วงนะ
โทรศัพท์ร่วง อะไรนะ
วันนั้นที่มิวไปดูไลฟ์สดอะ แล้วมิวก็ไปเข้าห้องน้ำใช่ปะแล้วมิวก็เห็นรองเท้าอิงไว้แล้วก็มิวก็แบบ
ค่ะ
ไซส์อะไรวะมิวก็เลยไปแหกดู
แรงมาก หมายถึงแหกรองเท้า
ให้แหกอะไรอะแหกรองเท้าดิ
อ๋อ
เออ แต่ว่ากุชชี่อ่ะมันจะใหญ่กว่าปกติถ้ากุชชี่อิงใส่39
แต่บอกเขาได้
ปกติ basic คือใส่38งับ
อืมโอเค
ใส่ทางไปเลย
แล้วอยากได้แบรนด์ไหนคะ
ตำนานแหกรองเท้า อืมไม่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่มีอะไรเขาเรียกว่าอะไร
ซื้อวันไหน
เกรงใจอ่ะ
ไม่วันนี้กะว่าไปเอมบ s ซีก็คือไปซื้อที่นั่นแหละถ้ามีเวลาไปแบบทันพอก็จะไปซื้อที่นั่นเลย
ได้เดี๋ยวเอารองเท้าอะไรไปให้ดู แล้วหนูก็ไม่แน่ใจ
เอารองเท้า
คุณแดดเดียวเพื่อนคุณแดดเดียวคือเขาอยู่ที่เอมบ s ซีใช่ไหมคะ
ใช่
แต่กุชชี่ใช่ไหมเธอ
ใช่
เดี๋ยวลงไปดูให้นะ
โอเค
ขอบคุณนะคะคุณมิว
แต่ว่าเองมีกุชชี่แล้วนี่หรือว่าจะเอาของหลุยไหม
เกรงใจมันไม่กล้า
ถ้าพี่ฟ้ามาอยากทานอะไรให้บอกนะคะ เขาจะไปรอรับที่สนามบิน
อืมขอบคุณนะคะได้เลยมีแบบ
เขาบอกว่ามะม่วงหรือกระท้อนหรืออะไรใดๆอยากทานไหมคะให้บอก
ได้พี่ฟ้าชอบของเปรี้ยวค่ะชอบมะม่วงเปรี้ยวพริกเกลือลาว โอ้โหเพลง ในสเปซมันได้ยินเพลงปะ
ได้ยินค่ะ
ไม่ได้ยินไกลๆอะค่ะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
ไปลาวก็ต้องกินตำหลวงพระบาง
อืม
ใส่กะปิ
พี่ซันขอเพลงรอดอกนิ้วบานหน่อย
ดอกนิ้วบานแล้วก็ตอนไหนมันจะบานเหรอ
เดี๋ยวรับคนอื่นขึ้นมาขึ้นต่อละมั้งเนี่ยมีคนนึง อันนี้ก็รอนาน
มีคนบอกว่าปลื้มคุณมิ้วจัง
เอาเวอร์ชั่นไหนอะพี่ฟ้า
รอดอกนิ้วบานของพี่แจ็ค ใช่
พี่แต่งหน้าตาม feel เพลง
จอยๆนะปุ้น
ฉันดูอีกแบบหนึ่งมานะเล็บน่ะ เล็บนี่เป็นเจ้าหญิงเจ้าหญิงอยู่นะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรเนี่ยโซกูดอ่ะ
อืม
spoil เหรอ
เขา
สวัสดีค่ะ
มันมีหลายแบบไง เก็ตปะ
สวัสดีค่ะชื่อโซกูดหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ
ชื่ออังค่ะ สวัสดีค่ะ อุ้ยมีบุญมากเร็วได้พูดแล้ว
มันต้องแบบ feel นั้นเลย
พูดกับพี่ฟ้าได้เลย
มันเงียไขว้กันละวะ
ได้เพราะพี่ทำกันบ้านมาแล้ว
เบาหวานขึ้นเลย
ละออ เด
ต้อง
ียง
ใช่
ตัดขาเลย
สา พี่ลอยพี่ลา สาตา น้องคา ดูคา อันนี้คือ feel อะไรอยู่ร้านเหล้า
เอาอีกไหมคะพี่ฟ้าลองอีก
ได้แต่มองความขาวเจ้าควันตา
อ้าวแล้วชุดเขาจะมาส่งตอนไหนพี่ฟ้า
แต่ไม่กล้า จะมองหน้า เขาบอกว่าเพลงน่ากรึบอย่าดอง เกลียด มันนานมากเลยนะเพลงเนี้ยพี่ซัน น่าจะประมาณแบบ10
โอ้โห
ปีได้อะ
music อ่ะก็รู้แล้วป่าว่าเพลงนะ
แต่มันเพราะนะ
แต่พี่แจ็คอะ
เนาะ
สมัยเด็กๆอะ
แอดมินคะมียาดมไหมคะพอดีจะเป็นลม
หล่อตอนไหนตอนประถมอะ ตอนก็ยังหล่อ ไม่ตอนนั้นหล่อกว่าสิตอนนั้น
ชื่ออังค่ะ
พี่ฟ้าได้เลยนะ
อยากบอกว่าอยู่ปัตตานีนะคะแต่ว่าไปดูไม่ได้
น่าจะเป็นนักร้องที่หล่อที่สุดตอนนักร้องลูกทุ่งตอนนั้น
ส่งกำลังใจไปให้นะคะ
ถ้าไม่รวมพี่ก๊อต
ขอบคุณค่ะ
รักนะคะคุณอิงฟ้า
แล้วผม
ขอบคุณค่ะ Love you too
แก่แล้วยังผมดกอยู่เลย
โอเคค่ะเดี๋ยวให้คนอื่นพูดต่อนะคะ เป็นลม
ค่ะ
ค่ะ
ใครที่นั่งทำงานอยู่และแอบฟังก็แบบตั้งใจทำงานนะพี่ฟ้าเป็นกำลังใจให้
โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ
สำลักกันเป็นแถบเลยค่ะ
ถ้าเจ้านายว่าก็บอกมาทำเองไหม
โอเค
ที่ทำอยู่ก็สงสาร
ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
อะไร ไปได้ค่ะ เรียนอยู่ก็ตั้งใจเรียนนะลูกนะ
คนอื่นต่อเลยฮะเดี๋ยวนะ
มีคนบอกว่า
มีอะไรจะพูดก่อนป่ะที่จะ
ปิดเสียง
เปลี่ยนคนขึ้นมาอีกที
ก็แบบว่า
พี่ซันคอยนวลสวนลำไย
เดี๋ยวรอกำลังรออยู่ แป๊บนึง
ดีเจอ่ะดีเจดุ
มีคนบอกว่าพี่ฟ้าคะช่วยมาคุยกับเจ้านายหนูหน่อยเหมือนเขาไม่เข้าใจคนมีความรัก
เว้ย
บอกแล้วให้พี่ฟัง
แล้วถ้าพี่กับเจ้านาย spark กันทำไงอ่ะ
เจ้านายหนูไม่โอเคเลยค่ะ ก็เลยว่าอยากทำงานคนเดียวปะ
อุ๊ย
ที่อยู่ก็สงสารนะ
อยากรู้ว่ายาดองอ่ะมันมีชื่อว่าอะไรบ้างนะ มีนาลีอะไรนะ นาลีลำพึง
นาลีลำพึง
โหลไม่รู้ล้ม
ม้า โดไม่รู้ลง
กระทืบลง
ม้า
โล
ช้างกระทืบโลง
กระทืบโลง ม้ากระทืบโลงนี่สงสัยมันต้องแรงมากๆเนาะ
พี่เคยกินแบบดองงูเห่ามาแล้ว
หรือแล้วมันไม่นี่หรอ
มันไม่มีอะไรกินแล้วมันอยู่ป่ามันอยู่ ชัยภูมิอ่ะกินจนหมดโถกับ
เกลียดว่าสไตล์นี้หรอก
ตื่นเช้ามาพ่อโกรธอ่ะ
ทำไมอ่ะ
อันนี้เนี่ยแมตช์นี้เนี่ยที่สุดไปแข่งกีฬาแห่งชาติแล้วคือเบียร์มันหมด3 ลังไปแล้วแล้วเหล้าก็หมดมันไม่มีอะไรกินแล้วแล้วมันไกลมากประมาณ20 กิโลจากบ้านมันอ่ะ ไป ในเมืองแล้วมันลึกมากมันไปอยู่บ้านเพื่อนอยู่บ้านนอกอะอยู่สวนแล้วเพื่อนก็บอกว่ามึงพ่อกูมีดองใหญ่มากนะดองประมาณเนี้ยเป็นดองยาแต่เป็นงูเห่าบอกว่าเออมึงลองเปิดใจดูไหมลองแบบลองดูนิดนึงอุ้ย
เดี๋ยวเชิญน้องอะไรเนี่ยกดเลย
ปล่อยฟิล
คำแรกมันเย็นมันสบายกินไปกินมาก็คือ นักกีฬาทั้งหมด12 คนอ่ะนี่นอนอยู่หน้าห้องน้ำคือสภาพไม่มีใครแบบรู้สึกตัวได้เลยอ่ะ
แล้วโดไม่รู้ล้มมันจะขนาดไหนอ่ะ
มันก็น่าจะหนักอ่ะเพราะมันหนักมาก
ไม่มีด
สวัสดีค่ะพี่ฟ้า
สวัสดีค่ะ
หนูคงไม่ได้ไปงานพี่ฟ้าแล้วอ่ะหนูกลับมาถึงบ้านหนูก็ไม่สบาย
อ้าวเหรอ
ไม่ฝน
ไม่เป็นไรพักผ่อนนะ
เสียงไม่มีแล้ว
พักผ่อนนะคะหายไวๆนะ
นะ แต่หนูส่งกำลังใจไปให้พี่ฟ้านะ
ขอบคุณค่ะ
รักพี่ฟ้านะ
ในสเปซเขาได้ยินที่พี่เล่าด้วย
เอาเหรอ
หายไวๆนะคะ
หนึ่งที่สองอ่ะ
พี่ฟ้าคะ
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I
ตัวนั้นน่ะ
พี่ขวัญบอกขอขึ้นหน่อยครับ บ้าเหรอพี่ขวัญอยู่ๆก็มาขอขึ้นกันง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวหนูลงให้ค่ะ ไปแล้วนะพี่ฟ้าคิดถึงพี่ฟ้านะ
คิดถึงค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืม
ไปแล้วนะอิงฟ้าเป็นกำลังใจให้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นกำลังใจให้เหมือนกันค่ะ
วันนี้อยากเห็น58
และดูห้างด้วยนะครับ
เอมบ s ซีไปเลย
มีนี่ด้วยเหรอผู้เฒ่าเอวหวาน ยาดองอ่ะ
พูดเท่าเอวา
ยังไงวะ โยกยั่ว
กินแล้วก็เอวหวานเลยอ่ะ ต้องเอาให้พี่ซันกินละ
ไปนั่งกินเหล้าอยู่ที่บ้านแล้วก็บอกว่าน้องมาบอกว่า
ลุงยุยลุยสวนยกนิ้วให้
แม่ ขอเปิดเพลงอิงฟ้าหน่อยบอกเพลงไหนวะ
กินไป เก็บไป
บอกเพลงอิงฟ้าเพลงอิงฟ้ากูบอกเพลงโอ้พ่อนาคจ๋าสีกาขอสั่งหรอกแล้วบอกไม่ใช่แม่เพลงที่มันโยกโยกอ่ะ
แล้วยังแฟนคลับอะพาหนูแหล่ต้องหน้าทุกคืนอ่ะจนหนูร้องได้แล้วเนี่ย
พี่ฟ้าอยากกินลำไยที่ห้องพี่อะค่ะ เม็ดใหญ่นะ พี่ซันขอเพลงน้องพรหน่อย
ตอนนี้นะน้องพรมาต่อ
อย่าไม่เอานะแหละอะ
ไม่ยังไม่แหล่เขาแหล่ไปแล้วเมื่อคืนค่ะ ไม่รู้จักดีเจใบกะเพราแล้ว
ใส่กระเป๋า
พี่ฟ้าบ้านเลขที่เท่าไหร่เหรอคะ
บ้านเลขที่พี่ฟ้ายังขอไม่ได้ค่ะกำลังขออยู่
ไม่ใช่อะไรนะคะพอดีจะส่งใบทะเบียนสมรสไปให้พี่ฟ้าเซ็นนะคะ
แรงมาก
คิดนานไหมเนี่ย ถามจริง คิดนานไหม
จริงจังวะเนี่ย
เอาบ้านเลขที่พี่ตูนไปก่อน
เอาบ้านเลขที่พี่ซันไปก่อนได้ไหมคะ
ส่งไปขอพี่ซันก่อน
เขามีหวานใจแล้วค่ะ ไม่ต้องมาขอแล้วค่ะ
โอ้ยใช่สิ
จะขิงให้นะ
ได้ข่าวว่าจีบเขา
ตอนหลังเขาจีบหนูแล้วค่ะ
โอ้ ละเนอ น้องพร
หนูมีห้องแค่นี้หนูเครียดเลยนะ
ไม่ได้นะ กระเทยไม่มีคำว่ามินิมอลนะมีแต่มินิมาร์ทนะ
สลับ จะอ้าว จ้าพรคืนนี้ขอนอนบ้านพรด้วยได้ไหม
โอ้เท่าไหร่
ที่ คน